กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Minecraft PVP ทุกท่านนะวันนี้พบกับผม Mr. Minecraft PVP นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า Light Watch Team คล้ายๆกับ Light Watch SG เป็น Hunger Game นะครับ แต่ว่าเป็นแบบทีมนั่นเอง ตอนนี้คนน้อยอยู่พอสมควรนะ ก็อาจจะมีโอกาสชนะใสๆเลย อ่ะ วิ่งมาสับตะไคร้ตั้งแต่1วิแล้ว ได้ได้อู้ดาบหินดาบหินเก็บมาก่อนเลย ดาบหินของแรก อู้ของไก่อาหารอาหาร ถ้าเกิดมีเสียงกดนิ้วแบบรบกวน ต้องขออภัยจริงๆครับผม อุ้ยไก่อุ้ยกางเกงเหล็กอีกแล้วไม่ใช่กางเกงเหล็กรองเท้าเหล็กพูดผิด เฮ้ยตอนนี้ผมพร้อมบวกก็ผมถ้าเกิดของไม่บั๊กนะผมพร้อมบวกแน่นอนบวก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  พูดมัวแล้วกู ใส่ของกันเลยเยตตี้ของกางเกงกูไม่ได้ใส่ด้วยชิบหายแล้วกูไม่เด็กไม่ใส่กางเกงแล้วเนี่ยยืน AFK กันได้เสร็จกูดีครับ เอาเว้ยหูกูแหลกหวัดดีเพื่อน โอ้โหค้างอ่ะค้างเลย เพื่อนเราต้องการกางเกงของนายเพื่อน เดี๋ยวจะมีคน AFK ด้วยสีเขียวหนึ่งคน เขาวิ่งหนีผมอยู่ วิ่งไม่ไปเลยมันแหลกมาก วิ่งหาพวกตัวเองเหรอ เอื้อเอื้อ แหลก เอื้อโอ้ย กูกากกับพวกกูเล่นอย่างนี้แหละมันแหลก เรียบร้อยตายแล้วหนึ่ง เฮ้ยขอรองเท้าก่อนขอของก่อน เฮ้ยสีแดงอยู่แล้วเข้าสู่ครับผม คนนี้โหดนะเนี่ย ไม่ได้โหดเลยถ้าเกิดผมไม่แหลกนะผมไม่โหดทุยผมจะไม่กากเลยถ้าเกิดผมไม่แหลกนะ โอ้ยสีเขียวมันยืน AFK อยู่เมื่อกี้มันหายไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย เจอสีเขียวแล้วผมมันอยู่นี่ ยืน AFK อยู่นั่นแหละ AFK เหรอโอ้โห AFK มัดเดียวจอด กลายเป็นวันพันแมนไปแล้ว เพลง intro ขึ้นเนี่ย หวัดดีเพื่อนอือ ทีทูวันสาธุ อ้าว What the fuck โอ้โหปิดคลิปแล้ว คลิปนี้ก็อาจจะสั้นนิดหนึ่งนะครับก็ขออภัยจริงๆครับผมคนมันน้อยอ่ะแล้วก็ ก็ต้องเข้าใจผมว่าคนมันน้อยจริงๆครับผม นะก็ได้บอกไปแล้วผมว่าสาเหตุทำไมผมถึงไม่ค่อยได้มาผมก็เพื่อนผู้หญิงอ่ะชวนไปร้องเพลง Undertale อ่ะเป็นเกมนั่นแหละนะ ก็เป็น เกมที่สนุกพอสมควรนะไปร้องเพลงกันเฉยๆนะไม่ได้ไปทำอะไรกันนะครับก็ ช่วงนี้ผมจะพยายามลงคลิปให้ ผมจะพยายามลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายวันนี้อาจจะมีคลิปอีกนะมั้ง บ๊ายบาย